อ๋อ
เด็กพวกนั้น
พวกนายนะ เชื่อในตัวตนของเพื่อนแท้ตลอดกาลไหม คิดว่าตัวตนที่แสนดีแบบนั้น จะมีอยู่จริงหรือเปล่า มนุษย์กับดิจิมอนไม่ควรมาพบกัน เพราะต่างฝ่ายต่างจะพาเคราะห์ร้ายมาสู่กันและกัน
ฮะ ดิจิทามะมัน
กำลังฟักตัว
นั่นมันหมายความว่ายังไง
ต้องเกิดความโกลาหลแบบคุมไม่อยู่แน่
เรื่องพวกนี้มันเริ่มมาจากความปรารถนาของนาย
กุญแจที่จะหยุดได้คือรุยคุง
ทุกคน
เอาละนะ
ได้เลย
ให้มันยึดโลกดิจิตอลไป สู้เต็มหัวใจเต็มองศา
ถ้าไม่หันหน้าเข้าหากันก็อยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ได้หรอก
ไดสเกะ
อ่ะฉันรู้แล้วล่ะนะ เพราะว่าฉันเชื่อมั่นในตัวรุย
นี่คือมิตรภาพยังไงล่ะ
ไปเลย
Digimon Adventure Zero Two The Beginning สองพฤศจิกายนนี้สู่อนาคตใหม่ของพวกเรา